โลกหนึ่งได้ง่ายขึ้นกว่าแต่ก่อน จนทำให้เกิดการผสมปนเปทางวัฒนธรรมที่อาจนำไปสู่การหลงลืมวัฒนธรรมที่เป็นรากลึกของถิ่นกำเนิดตัวเอง เช่น ในประเทศไทยตอนนี้ที่คนไทยบางกลุ่มหันไปหลงใหลวัฒนธรรมต่างชาติ ทั้งเรื่องความบันเทิง การใช้ชีวิต รวมไปถึงการอุปโภค บริโภคสินค้าจากต่างชาติมากขึ้น ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้คือที่มาของโครงการหนึ่งใจรวมไทยช่วยชาติ โดยมูลนิธิ Miracle of Life ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ร่วมกับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ดำเนินงานโครงการเพื่อสร้างภาพลักษณ์อันดีของสินค้าไทยที่มีคุณภาพ ผลิตโดยคนไทยทั่วทุกภูมิภาค ช่วยส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์สินค้าไทยให้ออกสู่สายตาสาธารณชน รวมทั้งเป็นสื่อกลางระหว่างผู้จัดจำหน่ายและผู้เข้าร่วมงานโดยตรง ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทั้งสองฝ่าย ที่สำคัญยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและปลูกฝังค่านิยมการใช้สินค้าไทย ส่งเสริมอาชีพชุมชนท้องถิ่น ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นในหมู่ชาวไทยและชาวต่างชาติ โครงการหนึ่งใจรวมไทยช่วยชาติ ยังมีเป้าหมายในการมุ่งปลูกจิตสำนึกของเด็กและเยาวชนคนไทยรุ่นใหม่ ที่มีความเสี่ยงสูงต่อการถูกครอบงำจากวัฒนธรรมต่างถิ่นได้ง่าย ให้หันมาสนใจวัฒนธรรมไทย ใช้สินค้าไทย เพื่อนำไปสู่การเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต ที่จะช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้คงอยู่ต่อไป
คอยพยุงปีกแห่งฝันให้เธอบินไปให้ถึงปลายทาง
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ มุ่งมั่นดำเนินงาน เพื่อสร้างปาฏิหาริย์ให้กับคนไทยทั่วทุกพื้นที่ เพราะเราเชื่อว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ ขอเพียงแค่เราเปิดใจ เพื่อสัมผัสกับปาฏิหาริย์เหล่านั้น
เสมอถ้าเราจริงจัง ถ้าทุ่มเท สุดหัวใจ I believe in the miracle of life.
ตอนแรกเกรงไปทำไมไม่รู้คือรู้สึกว่าสนุกนะ
เกรงไปทำไมไม่รู้
คือไม่รู้คือเราตื่นเต้นไงพี
เกรงไปถึงครึ่ง่รายการแล้วน้องกันล่ะครับ
ครับ ครับก็สนุกครับ แล้วก็ก็ตื่นเต้นช่วงแรกๆครับผมก็ยังตื่นเต้นแล้วแต่ว่าพระองค์ก็มีอารมณ์ขันครับทำให้แบบเป็นกันรู้สึกเป็นกันเองครับ
ครับอีคิว
ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ได้มาร่วมงานร่วมถวายงานแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าตอนแรกก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่มา แต่พอไปเรื่อยๆเนี่ยเหมือนกับอารมณ์รายการมันก็พาให้เราสนุกไปกับทุกคนเลยนะครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีคุณแม่ด้วยนะครับ ขอบคุณน้องๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนคุณแม่ไก่นะครับ
มีความสุขมากๆนะ